ค่ะก็สวัสดีนะคะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้วันเสาร์นะคะที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2556 นะคะ ก็วันนี้ประเด็นแรกที่ดิฉันอนุตตมาอมรวิวัฒน์นะคะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยจะขอแถลงก็คือเรื่องวันเลือกตั้งซ่อม ขอโทษค่ะวันเลือกตั้งสสเขตดอนเมืองนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเลือกตั้งสสเขตดอนเมืองซึ่งทางพรรคเพื่อไทยได้ส่งนายยุรนันท์ภมรมนตรีผู้สมัครเลือกตั้งสสเขตดอนเมืองลงในสนามเลือกตั้งในครั้งนี้โดยทางพรรคก็ขอโอกาสจากพี่น้องประชาชนในเขตดอนเมืองให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อแสดงให้เห็นถึงระบอบประชาธิปไตยทั้งนี้พรรคเพื่อไทยก็ขอเน้นชูนโยบายดอนเมืองประตูสู่กรุงเทพมหานครพร้อมการแก้ปัญหาการจราจรและการสาธารณสุขในพื้นที่ และจะยังสานต่อนโยบายเดิมที่เพื่อไทยได้เคยทำไว้ทันที พรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าการลงสส เขตดอนเมืองของนายยุรนันท์นะคะก็การทำงานในขั้นต่อไปก็จะมีการเชื่อมต่อกับทางรัฐบาลซึ่งทางพรรคก็เห็นความสำคัญในการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็พร้อมแกนนำ พรรคสสกรุงเทพมหานครแล้วก็จากภูมิภาคทุกภาคนะคะก็มาเดินหาเสียงขอคะแนนเคาะประตูบ้านทุกตรอกทุกซอกทุกซอยด้วยตัวเองก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าหาเสียงจนนาทีสุดท้ายในวันนี้โดย เป็นไปตามเวลาที่กกต.นะคะได้กำหนดไว้ตามกรอบของกฎหมายและก็ขอยืนยันว่าจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชนดอนเมืองทุกท่านแก้ปัญหาและร่วมกันพัฒนาดอนเมืองก็ขอโอกาสประชาชนให้โอกาสพรรคเพื่อไทยแล้วก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ให้มากๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ